สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้เรามาเก็บเห็ดกันนะจ้า มามาจ้า มาช่วยส้มเก็บเห็ดหน่อย อันนี้ทางใกล้จะถึงป่าเห็ดนะจ๊ะ เป็นสวนสาธารณะจ้ะ ไปจอดรถที่จอดรถไม่ต้องเสียตังค์นะจ๊ะ ฟรีจ้า อันนี้กำลังเข้ามาเลยจ้า เดี๋ยวมาชมเห็ดกันเลยจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวจอดรถ มีต้นเกาลัดด้วย สุดยอด เดี๋ยวเก็บเกาลัดด้วยจ้า ดูสิ มาเก็บเห็ดก็เจอเห็ดเยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆ แต่บางชนิดก็กินไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้ก็เห็ดตายเบื่อจ้า สีเป็นแบบนี้แหละจะสวยอันตรายนะจ๊ะ มีตัวอะไรกินไม่รู้ แต่คาดว่าเขากินไปแล้วคงจะอยู่ได้ไม่นานจ้ะ อาจจะตาย หรือไม่ก็อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปจ้ะ สัตว์กับมนุษย์ก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ บางอันสัตว์เขาก็กินไม่เป็นไร แต่มนุษย์กินอาจจะเป็นอันตรายก็ได้จ้ะ อันนี้เห็ดเบื่อนะจ๊ะเพื่อนๆ ห้ามเก็บจ้ะสีแดงๆแบบนี้ ส้มก็มาเก็บเห็ดผึ้งหวานจ้ะ แต่เขายังไม่ออก ก็ออกแต่ก็เจอแต่เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ เห็ดผึ้งหวานเกาลัด นี่แหละจ้ะ เจอดอกหนึ่งดอกใหญ่ดี ก็เก็บเอาแต่แบบนี้แหละจ้ะ อย่างอื่นส้มก็ไม่กล้าเอา แบบนี้ก็ไม่เอาจ้ะ ไม่รู้จัก เจอเห็ดผึ้งหวานเกาลัดสองดอกอยู่ด้วยกันจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเก็บดอกนี้ให้ชมนะจ๊ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่ ดีใจจังเลยจ้ะ ว้าว กำลังน่ากินเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า ดูสิ เดี๋ยวดูดอกนี้ ดอกนี้เป็นไง โอ้ ดอกนี้ก็โอเคอยู่จ้ะ แต่ดอกนี้สวย สวยมาก เดี๋ยวไปดูที่อื่นอีกจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน นี่เลยจ้ะ เจอเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันจ้ะ ดูสิ ไม่ใช่ มีอีกไหม นี่ก็สองจ้ะ นี่สี่ดอก อันนี้ดอกขนาดนี้กำลังพอกินจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่จ้ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ดอกใหญ่ดีจ้ะ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เอานะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ก็สองดอก สองดอกจ้ะ ส่วนนั้นพ่อบ้าน พ่อบ้านหาเห็ด <laughs> เจอดอกหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มาก ว้าว โอ้โห ดอกใหญ่กำลังขบเพาะเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วนี่อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกเล็ก ดอกเล็กของเขา นี่ก็อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง ส่วนอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ดอกบานของเห็ดมีพิษนะจ๊ะ สีแดงๆแบบนี้แหละจ้ะ สีแดงๆเป็นจุดขาวๆแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ เห็ดมีพิษจ้ะ อ๋อ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ใครเหยียบไม่รู้ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ขาใหญ่ดีเหมือนกันจ้ะ ในที่สุดเราก็เจอเห็ดผึ้งหวานแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า ดูสิ สามีเป็นคนเจอ เขาบอกว่า bread roll จ้า bread roll พี่รอน เขาก็เกิดอยู่ใกล้ๆ ดีใจหลายจ้ะ เหนื่อยด้วย ตรงนั้นก็ใช่จ้ะ อ๋อ สุดยอด โอ้ ดีใจ ดีใจที่ได้เจอเห็ดผึ้งหวานดอกแรกจ้ะเพื่อนๆ ดอกแรกแหกหมานเขาบอก ขอบคุณพ่อบ้านที่หาให้นะจ๊ะ พ่อบ้าน พ่อบ้าน พ่อบ้านเขาบอกว่า bread roll bread roll
Falling over.
What you looking for?
Bread rolls.
Good man.
Bread rolls.
Bread roll and you found one. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Hope it's one.
Yeah, okay.
Thank you.
Thank you for that.
Okay. Bye bye.
Bye.
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม เจอเห็ดผึ้งหวานดอกแรกของปีนี้จ้า เมื่อก่อนนี้ก็เก็บแต่เห็ดผึ้งเกาลัดจ้าเห็ดผึ้งหวานสามีเป็นคนเจอจ้า คาดว่าคงจะใช่จ้ะเพื่อนๆ ดอกแรกจ้ะดอกแรกของปีนี่จ้ะ โอ้ โหมีลูกด้วย ขอให้เป็นเห็ดผึ้งหวานเถอะ เดี๋ยวเอาลูกเขาไว้ อุ้ย ลูกเขาโอ้ my god ดอกใหญ่มาก <gasps> ดอกแรก โอ้ขอบคุณ ขอบคุณคุณสาที่หาที่เจอนะจ๊ะโอ้เพื่อนๆจ๋า ดอกใหญ่มากๆ ว่าจะเอาลูกเขาไว้แล้วจ้ะแต่ก็ติดมาด้วย โอ้ย เดี๋ยวต้องค่อยๆเหลาจ้ะค่อยๆเหลาของดีมีน้อย เหลาดินสอ โอ้ยนี่ดอกแรก เพื่อนๆจ๋า ทำไมใหญ่จังโอ้ย my god เหลาดินสอจ้ะเหลาดินสอโอ้ยค่อยๆค่อยๆเอาออกจ้ะ ค่อยๆเอาออก เพราะว่าของดีมีน้อย นี่ค่อยๆเอาออกอย่างนี้ จะกินให้แซ่บหนำใจเลยโอ้ my god โอ้ย ดูสิจ้าเพื่อนๆจ้า
No, can't press the button.
เห็ดผึ้งหวานเกาลัดและเห็ดผึ้งหวาน ธรรมดาจ้ะ อันนี้ออกดอกเดียวเอง เห็ดผึ้งหวานเกาลัดเยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆ ก็ได้พอกินอยู่จ้าเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ ส้มขอขอบคุณ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นจ้า แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย